แรงดันของแผงตอนนี้ สิบสามจุดห้า โวลต์ แรงดันแบตอยู่ที่ ยี่สิบสี่ กระแสมาผมก็ดัดแปลงคิดวิธีก็คือต่อใช้งานปกติแหละครับ แต่ว่าจะไปผ่าน ตัวโมดูลลดแรงดันอีกทีนึง แรงดันของแผงก็อยู่ที่ สิบสองจุดเก้า แล้วก็ แรงดันแบตอยู่ที่ ยี่สิบสอง ครับพี่ๆ เอฟ ซี ของช่องสองเด็กน้อยเกษตรอินทรีย์ทุกท่านวันนี้ผมจะมารีวิวการใช้แผงอะมอฟัส หนึ่งร้อยสี่สิบ สองแผงขนานกัน คือตอนนี้ผมสั่งคอนเวอร์เตอร์ของพี่ช่องสองเด็กน้อยเกษตรอินทรีย์มาใช้ ก็จะมารีวิวให้ดูว่า ใช้ดีไหมยังไง ตอนนี้ไม่มีแดดเลยนะครับ ฝนตกทั้งวันปล่อยๆ น้ำเจิ่งนองเลย ครับ อากาศครึ้มมากไม่มีแดดเลย ก็ผมใช้ แผงสองแผงต่อขนานกันนะครับเนาะ แล้วก็ผ่านสายไฟก็สายไฟบ้านธรรมดา ก็ไม่ได้ใช้สายโซลาร์เซลล์โดยตรง สายไฟบ้านนี่แหละครับ ง่ายๆดี ก็ต่อผ่านจากแผงมา ครับ ก็ความยาวก็น่าจะได้ประมาณสักสิบห้าเมตรสายจากแผงมานะครับนะ ก็เอามาลงตัว คอนเวอร์เตอร์ของพี่เขา เดี๋ยวนะครับ ต่อเข้ามา ตัวคอนเวอร์เตอร์ของพี่เขาแล้วก็ คือตอนนี้มีปัญหาก็คือว่าผมกังวลเรื่องพัดลมครับ ที่พี่เขาให้มา กลัวช่วงเวลาแดดร้อนๆกลัวพัดลมจะไหม้หรือว่าเสีย ผมก็ดัดแปลงคิดวิธีก็คือต่อใช้งานปกติแหละครับ แต่ว่าจะไปผ่าน ตัวโมดูลลดแรงดันอีกทีนึง ก็ต่อต่อออกที่ต่อเข้ากับพัดลมปกติ แล้วก็เข้ามาผ่านตัวโมดูล ลดแรงดัน ตัวนี้ตัวไม่กี่บาทครับ ก็คือ เราก็ปรับโวลต์ได้ต่ำสุดก็คือ ห้า โวลต์ ผมปรับไว้ที่ สิบสอง คือใช้กับพัดลมโดยตรง ก็ไม่ต้องกังวลว่าพัดลมจะเสีย ก็ใช้ดีครับ แล้วการชาร์จ ช่วงเวลาตอนนี้เวลาอยู่ที่ แปดโมงครึ่งครับ แปดโมงสามสิบแปด นะครับนะ แล้วก็ การชาร์จก็ใช้ดีครับ ขนาดไม่มีแดดนะครับเนี่ย ผมก็ต่อผ่านจาก คอนเวอร์เตอร์ของพี่เขา แล้วก็มาเข้าตัว charger ก็ แรงดันของแผงก็อยู่ที่ สิบสองจุดเก้า แล้วก็ แรงดันแบตอยู่ที่ ยี่สิบสอง ตอนนี้ชาร์จอยู่ที่ หนึ่งจุดสาม แอมป์ครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ตอนนี้ไม่มีแดดเลยฝนก็ตก ก็ถือว่าผ่านครับ คอนเวอร์เตอร์ตัวนี้ใช้ดี คือแบตของผมก็มันจะเต็มด้วยครับ ตอนนี้แบตแรงดัน ก็คือแบตของผมมันจะเต็มก็คือ กระแสอาจจะได้ไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ก็ถือว่าโอเคครับ ก็ ดีครับสินค้าตัวนี้ มาดูกันครับตอนนี้แสงแดดเริ่มออกแล้ว ก็คือ อยากรู้ว่าตอนนี้ กระแสได้ที่เท่าไหร่ครับแสงแดดเริ่มมาแล้ววันนี้ ครับ มาดูเวลาสิ กี่โมงแล้ว เก้าโมงยี่สิบห้าครับตอนนี้ มาดูซิว่ากระแสการชาร์จจะได้ที่เท่าไหร่ แรงดันของแผงตอนนี้ สิบสามจุดห้า โวลต์ แรงดันแบตอยู่ที่ ยี่สิบสี่ กระแสมาที่ สามจุดเจ็ด ครับณเวลาตอนนี้ เก้าโมงยี่สิบห้า สามจุดเจ็ด สามจุดแปด ก็ถือว่าผ่านครับผ่าน โอเคครับ ยังไงก็ ฝากเป็นกำลังใจให้พี่ๆช่องสองเด็กน้อยเกษตรอินทรีย์ด้วยครับก็จะสนับสนุนตลอดไปครับสินค้าใช้ดีครับโอเคครับ